สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่ผมรายงานไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดบัดนี้ทีมเวทีเพิ่นตั้งเลยพี่น้องเอาจังไดก็มาให้กำลังใจทีมเวทีเอาพี่น้อง เพราะว่าไหนๆกันไหนๆเนาะพี่น้องเนาะอากาศมันก็เย็นแน่มันก็มีไฟมีหยังเนาะพี่น้องเนาะตั้งหยังกันนี่เฮาตั้งไว้ก็ดีพี่น้องเพราะว่า มื้อมันก็จังบ่แดดบ่หยังพี่น้องเฮาก็เวทีเพิ่นแล้วเฮาก็สิได้ขึ้นตั้งเลยพี่น้องมา ให้กำลังใจกันพี่น้องมาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิใช้เวลาเท่าใดพี่น้องเนาะให้กำลังใจพี่น้อง พี่ต้นไม้ล้วนๆนะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ ปาด เอาครับสู้ๆครับสู้ๆสู้ๆครับสู้ๆครับสู้ๆครับ นี่ครับพี่น้อง มาให้กำลังใจทีมงานกันครับพี่น้องเดี๋ยวผมยางมาทั้งนี้พี่น้องโอ้ ใส่ยังคือเลยนะครับเนาะอ้าวสุดยอดจริงๆครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด ตั้งยังคือเลยเนาะครับเนาะพอตั้งยังคือเลยบ่ เอาสู้ๆบ่ มาให้กำลังใจกันพี่น้องเนาะเอา นี่แหละครับพี่น้อง ทีมเวทีแต่ละแผนกคน พี่น้องบางคนว่า ผมต้องความเข้าใจกันนะพี่น้องเนี่ยบ่าวตุ้ยเป็นหยังจะมาไทยอันหาว่าเขาสบ้านซอง อันเจ้าคือว่ามาส่วนเกี่ยวกับเวทีเพิ่นพี่น้องครับผมบอกไปก่อนนะพี่น้องว่า แต่ละแผนกแต่ละส่วนแต่ละอะไรเขาคุยกันนะพี่น้องเนาะมันไม่ได้เกี่ยวกับผมนะพี่น้องเด้อ ผมต้องความเข้าใจกับพี่น้องบางคนกันเด้อพี่น้อง ส่วนแผนกกันเวทีก็คือของที่เวทีพี่น้องผมสิมาสนเพิ่นก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่า พวกเพิ่นสิจัดเป็นสัดเป็นส่วนกันพี่น้องของผมมันส่วน แผนกจอ แอล อี ดี นะครับเด้อผมก็คือติดตั้งจอ แอล อี ดี ครับเนาะบ่ได้เกี่ยวกับเวทีนะครับเด้อแล้วก็บ่ได้เกี่ยวกับฟืนกับไฟเพิ่นพี่น้องเนาะ บ่ได้เกี่ยวกับทีมไฟเด้อครับพี่น้องทำความเข้าใจก่อน ผมอ่ะแผนกจอ แอล อี ดี เด้อพี่น้องนี่ครับพี่น้อง อ่าฟังเบิ่งพี่น้องทดสอบไปนำนะพี่น้องเนาะนี่ครับพี่น้อง ให้กำลังใจกันพี่น้อง สุดยอดตอนนี้ครับพี่น้องเอา นี่พี่น้อง บอกไปเลยนะครับเด้อทีมเวทีเป็นกับทีมใหม่นะพี่น้องเด้อใหม่ทั้งหมดที่กันพี่น้องเนาะเอาให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องผมกับบริมาสนเพิ่นครับพี่น้อง ของเพิ่นมีอยู่สิบเจ็ดคนพี่น้องยังไงก็ให้กำลังใจกันพี่น้องเนาะนี่ครับ บางคนก็บ่เข้าใจบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะรับทราบเนาะพี่น้องเนาะผมชี้แจงกันเด้อ ว่าส่วนเวทีกับส่วนเวทีครับบ่ได้เกี่ยวกับผมครับถ้ามาก็มาสนเพิ่นแหละครับพี่น้อง มาสนเพิ่นแล้วเนาะมันคนละอย่างกันเด้อพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด นี่ครับ ส่วนแม่ครัวเฮาไก่กับข้าวไป ส่วนอ่าเสี่ยนนท์เพิ่นก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเพิ่นก็อยู่เฝ้าให้กำลังใจทีมงานเฮา
คร
สวัสดีคัรับเสี่ยครับ
บ
สวัสดีกันเบิดมื้อแล้วเฮามื้อนี้ ให้กำลังใจกันเนาะเสี่ยเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็ไม่ทั้งเบิดเพิ่นก็ว่า
แม่น เขาก็มามีเวลาก็มาตั้งเวทีก่อน
อืม ครับผม
ครับ เพื่อ เอ่อความ เอาอีได้ซ้อมมือไปนำ
แม่นครับ
นะครับเพราะถือว่าบุคลากรก็ใหม่เบิด
แม่นครับ
นะครับ ตั้งเวทีก็พอหน้างานถือว่ามื้อนี้โชคดีที่หน้างานเป็นแบบนี้
แม่นครับ ครับ
นะครับ
<laughs> แล้วเสี่ยกินข้าวไปล่ะ
ยังครับพูดละค่ำๆจักหน่อยบ่ทันได้เวลา
ครับผมว่าสิบอกเสี่ยร้านค้าร้านค้าทั้งหน้าด้วยครับไปซื้อเอา <laughs> เอา
ครับ โอ้จะได้ฝากพี่ตุ้ย ไปซื้อเครื่องดื่มไหม เอ็มร้อยห้าสิบ
โอ้คือดีเดี๋ยวได้ครับผมใส่ที่งานไปซื้อให้
ซื้อมาจาก สามสิบสี่สิบขวดละมาให้เพิ่น
ครับผมเอาขอบคุณเสี่ยครับ นี่ครับพี่น้องสุดยอดเลย
เอาเดี๋ยวโอนเอาดีกว่า
ครับผมโอนเข้ามา
พอบ่ละเนี่ย
เสื้อทีมเวทีเพิ่นก่อนก็ได้ครับ
แม่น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 
ให้เวทีเพิ่นก็สองร้อยพ่อครับ
เอา
เดี๋ยวผมใส่ทีมงานไปซื้อให้ สิบสิบเจ็ดคนได้จีดอก นี่ครับพี่น้องเอาขอบคุณเสี่ยนนท์พี่น้องครับ ขอบ ป้าเสี่ยนนท์เพิ่นซื้อสนับสนุนเครื่องดื่มเด้อนี่เสี่ยนนท์เพิ่นสนับสนุนเด้อเดี๋ยวผมใส่ทีมงานไปซื้อให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเครื่องดื่มมาให้ครับ
เออ อืมอยู่ทางไหน โอโอเคโอเคเดี๋ยวผมที่ยางไปซื้อให้ครับเอาขอบคุณเสี่ยนนท์ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับพี่น้องโอ้ นี่ครับพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอด นี่ครับพี่น้องนะขอบคุณเสี่ยนนท์ครับพี่น้องที่ ให้เพิ่นสนับสนุนนะครับพี่น้องเนาะซื้อเอ็มร้อยให้ ทีมงานเฮาเอา จังใดก็สุดยอดพี่น้องให้กำลังใจกันพี่น้อง ให้กำลังใจกันนะพี่น้องเนาะนี่ครับ เดี๋ยวผมสิยางไปซื้อเพิ่นกันนะพี่น้องเด้อ อ่าผมยางมาซื้อแล้วพี่น้อง โอ้ยไปแต่ขีดเสียงตายแต่พี่น้อง เบิ่งนะโอ้ย เบิ่งนะพี่น้อง ไปแต่ขีดเสียงตายแท้เบิ่งนะ โอ้ยตายแล้ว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  คลิปเสียงตายต้องมาแล้วแบบนี้ โอ้ย โอ้ตายแล้ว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 
ก็ได้ถ้าถ้าเธอซื้อเพิ่มอีกก็ถ้าเธอแตกอีกสอง
ตายแล้วตายแล้วคุณ พี่น้อง สาวบ้านแต่มาปวดพวกบักโม่บักแตงแท้ นี่ครับพี่น้องเอาโอ้ยพี่น้องข่อยได้ย่างไปบักไก่ที่แท้ร้านค้าอยู่ข้างๆนี่เองข่อยย่างไปเกือบสองโลพี่น้องบ่ตุ้ยย่างเกือบสองโล บาดพี่น้อง นี่พี่น้องส่วนทีมเฮากระทากันพี่น้องพุ่นข่อยย่างไปเกือบสองโล โอ้ย เสีย ผมย่างไปเกือบสองโล ร้านค้าอยู่นี่ นี่พี่น้องขอบคุณเสียนนท์พี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องสุดยอดเลย นี่ครับพี่น้องเอ้าต้องขอบคุณเพิ่นนะพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเสียนนท์ครับพี่น้องโอ้ยขอบคุณเสียนนท์ครับ ขอบคุณดีครับคนไหนทีมงานเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องโอ้ยเอาขอบคุณเสียนนท์พี่น้องเป็นกำลังใจทีมงานเนาะครับพี่น้องทีมอ่าทีมอ่ามานอนมารับนะพี่น้องเนาะจังไหนกับเป็นกำลังใจกันพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้พี่น้อง <laughs> ผมเมื่อยพี่น้องผมย่างไปบักไก่พูนที่ร้านค้าอยู่ข้างนี่พี่น้อง แต่คุ้มอยู่พี่น้องเดี๋ยวมีคลิปเสียงตายพี่น้องเบิ่งแน่นอนพี่น้องเนาะอ้าวจังไหนก็ให้กำลังใจกันพี่น้องเนาะอ้าว <laughs> จะตั้งกี่โมงกี่ชั่วโมงกี่โมงกี่ยามพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าจะพอไหม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจกันพี่น้องเนาะอ้าว ขอบคุณทุกๆการติดตามพี่น้องเนาะอ้าว ได้กินได้ดื่มกันแล้วพี่น้อง ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ